สวัสดีครับผม ตอนนี้จะทำการซื้อโปรเจกต์ที่พี่เกียงกาวให้ถ้า
ซื้อ
โอ
ถ้าถ้าโปรเจกต์นี้ไม่ไม่กาวพี่เกียงรับผิดชอบด้วยนะครับผม
้
<laughs> มันใช้ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะ ต้องใส่ว่า ศูนย์จุดเก้าเก้า บี เอ็น บี นะครับ ไป
อุ้ย เฮ้ยแรงจัง แม่งสไนเลว เวลอะไรเนี่ย
อ่านะ จะซื้อนะฮะ นี่ฮะ เป็นโปรเจกต์มันชื่อว่า
กดแล้ว
Acknoledger Genesis NFT นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่สามารถที่จะเอา NFT แต่ละเกมเนี่ยกล่าวกันว่าจะไปอยู่ใน land ของ land ไหนก็ได้ในอีกร้อยโปรเจกต์ในอนาคตนะครับผม มาดูกันว่าตอนนี้มันมีอยู่ สิบ โปรเจกต์มันจะได้ไหมนะ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับ รอกันต่อไป ให้มันกาว NFT อันนี้ได้ก็พอแล้วนะไอ NFT World เนี่ยที่ Minecraft จะลงเนี่ย ก็ถ้ามันจับได้นะ ก็โอเคแล้ว มี land ใหญ่ๆสาม land แล้วนะมานา NFT World แล้วก็ Sandbox นะครับผม โอเค แล้วจะไปไงต่อมันจะไปดูไหนวะเนี่ยกระเป๋ามัน นี่คือเลขกระเป๋ามันนะครับ เราสามารถเอาเลขกระเป๋านี้ไป Copy ใส่ไว้ในนี้เพื่อจะดูของได้แน่นอน อ่านะฮะนี่ฮะ โอเค มาแล้วครับหนึ่งอันครับผม เรียบร้อย นี่นะครับ
อันนี้กำลังไลฟ์ช่อง YouTube ใช่ไหม
ไม่ได้ไรครับผม บันทึกเก็บไว้ครับ <laughs>
อ๋อเหรอ
เป็นหลักฐานเดี๋ยวส่งให้พี่เกียงส่วนตัว ในฐานะกาวผม
<laughs> ตัดตัดตัดคลิปไว้
<laughs> อัดคลิปไว้อัดคลิปไว้
เฮ้ยเครียด
โอเคอ่ะ กลับไปดูในเกมครับตอนนี้ดูเดือดมากสอง สองประตูต่อสองฮะ